สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับก่อนอื่นเลยครับผมขอสัก 29 ไลค์ครับ 10 แชร์และช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาละครับคลิปนี้เรียกว่าผมไม่ค่อยแบบอัดคลิปเปิดนานนะสำหรับแพ็ค Iconic Moment ครับส่วนใหญ่เนี่ยแพ็คที่ผ่านมานะผมจะแบบแอบไปเปิดนะครับครั้งละ 200 ก็ดีครั้งละ 300 ทองเนี่ยคือแบบ ผมชอบแอบไปเปิดประมาณเที่ยงคืนเงี้ยตีหนึ่งตีสองนะครับว่างเข้าไปเล่นก็ไปเปิดเล่นแต่คลิปนี้ครับก็มีทองเหลืออยู่ 1,400 ทองครับกับ ID หลักเรียกว่าพูดกันว่าง่ายๆนะก็เสริมทัพสักหน่อยนะครับขอเป็นโยฮันครับครับตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับที่อยากได้มายืนคู่กับรูมินิเก้นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับไคเวิร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างดีมากสำหรับกองหน้านะครับลูกโหม่งเนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละจบสกอร์ก็ได้ความเร็วก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับจัดไป3ตัวนี้ เสริมทัพ กับ 1,400 ทองนะครับแน่นอนครับครั้งแรกมันก็อย่างที่ทุกคนดูนะ คือมันแบบ มันไม่มาแต่เป็นบอลดำนะครับเดมเบเล่ก็ครั้งที่2ครับผมบอกไว้เลยนะว่า 1,400 ทองเนี่ยโอกาสไม่ออกมันโคตรเยอะนะครับบอกไว้เลยว่าโอกาสที่มันจะไม่มาเยอะมากๆเพราะว่าอะไรครับ1เลยนะครับคือมันมีโปรโมชั่นทองมา แน่นอนโปรโมชั่นทองมา มันต้องการให้คุณเติมเว้ยแล้วให้คุณเปิดนะครับคือเข้าล็อกมันเลยเข้าล็อกโคนามิครับว่าเติมปุ๊บคุณต้องเปิดปั๊บ โอกาสที่จะไม่ได้เนี่ยเยอะมากใครที่คิดเห็นเหมือนผมนะครับคุณอย่าเพิ่งไปเปิดนะเว้ยอันนี้คือผมเปิดให้ดูว่า 1,400 ทองเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีแม้แต่จะได้เชื่อผมปะไม่เชื่อคุณดูให้จบคลิปนะว่าผมจะไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว นะครับถ้าผมไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผม มาต่อเนื่องครับเนี่ยผ่านไป3ครั้งแล้ว ผมบอกเลยว่า ไม่ได้แน่ผมรู้ตัวเลยแต่ผมเปิดให้ดูว่าใครที่แบบต้องการเปิดแล้วกำลังหัวร้อนอยู่นะครับผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไปเปิดนะฮะ คือรอก่อนวันพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนก็ได้ วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธค่อยเปิดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิดวันนี้นะผมบอกไว้เลยว่า คืออย่าเปิดนะครับอันนี้คือผมเปิดให้ดูทดลองว่ามันต้องเจ๊งนะครับโอกาสน้อยมากที่ Iconic จะหลุดมานะครับถ้ามีก็ถือว่าโชคดีไป แต่ส่วนใหญ่ครับผมบอกเลยว่าไม่มาแน่นอนนะครับใครที่แบบคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะว่าตัวนี้ไม่มีแน่นะครับบอลเงินอีกจัดไปครับเหลือ9ครั้ง สำหรับการเสริมทัพครั้งนี้ครับจัดไปครับไม่ย่อท้อโอ้โหสุดยอดครับ ขอข้ามเลยนะเป็นเคมองลองเล่นะครับอิตาลีเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศสนะครับของบาซ่าก็จัดไปต่อเนื่องครับเหลือ800แล้วนะครับบอกเลยว่าเนี่ยผ่านมาครึ่งทางแล้ว Iconic ยังไม่เห็นแม้แต่เงา นะครับคือแบบสุดยอดมากนะฮะก็จัดไปครับ เหลือ700แล้วนะครับลูกนี้ผมไปเปิดแพ็คอันนี้ดีกว่าป่ะ Player of the Week ดีกว่ามั้งนะฮะลุ้นโรนัลโดนะครับเพราะว่าในทีมผมก็ยังไม่มีฟีเจอร์โดนะครับ เอาเป็นว่าขอลุ้นอีกนิดนึงครับเป็นเมนดี้นะครับของมาดริดนะครับ ไปต่อเนื่องครับครั้งนี้เหลือ600ทองแล้วขอให้ได้ครั้งนี้ขอแจมแจมจัดไปครับ แล้วโอ้โหก็ยังไม่มานะ คือผมทำใจไว้แล้วแหละว่าไม่น่าจะออกนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ก็ไม่แน่นะเบอร์12ครับ โอ้โหมาฮะ เหลือ500แล้วนะครับทองจะหมดแล้วไอทีหลักก็เดี๋ยวค่อยเติมใหม่นะฮะจัดไป แล้วเฮ้ยค้างอย่างนี้โอ้โหสุดยอดครับนี่แหละครับ มันมาแล้วครับคือถ้าค้างเนี่ยมันมาแน่นอนลุ้นครับว่าจะเป็นใครไม่ขอเดียโก้เฮ้ยผิวขาวๆคุณผู้ชม อย่าบอกเลยครับว่าโยนครับโอ้ไม่ใช่ว่ะ เป็นเดโก้ เดโก้อ่ะคุณผู้ชม โอ้โห แต่ก็มาเว้ยมาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยไปครับอีกครั้งหนึ่งนะครับจัดไป ถ้ามันค้างอ่ะคือมันมาเว้ย จัดไปสวยๆครับรู้เลยเมื่อกี้ค้างปุ๊บมันมาแน่เว้ย สุดยอดคลิปนี้ไม่เจ๊ง ไม่เจ๊งครับจัดไป แล้ว3ครั้งที่เหลือเนี่ยผมขอไป เปิดไอ้นี่แล้วกันนะครับ Player of the Week ประจำสัปดาห์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปแอบเปิดใหม่นะครับสำหรับ Iconic ก็ติดตามแล้วกันนะครับมาครับไอ้นี่แพ็คนี้เนี่ย ขอตัวเดียวเลยนะครับโรนัลโดเพราะว่าผมต้องการเสริมทัพตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับไม่ก็เป็นกองหน้าไปเลยสำหรับตัวนี้อ๋ออีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้แมดดิสัน เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากเพราะว่านักเตะแบบนี้เนี่ยครับมันไม่ได้มากันง่ายๆสำหรับแมดดิสันนะครับก็จัดไปครับครั้งแรกจะได้ใครครับถ้าโดมาปุ๊บผมไปเปิด Iconic ต่อเลยนะ ลุ้นลงอิตาลีโอ้โหไม่ใช่เลยครับไปเยอรมันแบบนี้โอ้โหไบลี่นะครับของเลเวอร์คูเซ่น ไปครับครั้งที่2โดมาผมจบเลยนะ จัดไปครับ ตกอิตาลีก่อนนะครับได้ลุ้น สวยครับไปอังกฤษครับอย่าบอกนะครับว่า แมดดิสันนั่นไง เอาเรื่องอยู่นะครับของแมดดิสันก็มาแต่ถ้าครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นโดก็สุดยอดนะฮะไปครับครั้งสุดท้ายนี้ก่อนที่จะไปเปิดครับผมก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะไปครับครั้งสุดท้าย จะได้โดไหมนะครับดูที่ครั้งนี้แหละครับ ลุยครับ ขอแจมแจม ขอตกอิตาลีก่อนไม่พูดเยอะ โอ้โหไปอังกฤษอย่าบอกตัวซ้ำนะซ้ำแน่นอน เฮ้ยไม่ซ้ำ โอ้โหเป็นไอ้นี่เว้ยมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่า โอ้ก็โอเคนะครับผมเด็กอาร์เซนอลน่ะก็ใช้ได้ตัวนี้ ถึงแม้มันจะย้ายไปแล้วก็ตามก็ใช้ได้ตัวนี้ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ